ครับ กว่าจะได้แต่ละตัวไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นห้วยนะครับ เป็นลำห้วยที่กว้างนะครับ ปลาจะเข้าแต่ละโอ้ยนี่จะเป็นปูหรือปลาเนี่ยน่าจะเป็นปลาครับ โอ้โหปู สรุปปูเยอะจริงๆนะครับ โอ้ย ครับ อืม เอาขึ้นมาไม่ได้ เหยื่อเกาลงไป นั้นจมแล้วครับ ปูอีกแน่นอน โอ้ปูเยอะจริงๆ นี่ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ครับวิธีเอาออก อันนี้ปูนะครับ ปูที่ ลากไป ติดกับกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ อยู่ที่อยู่ใต้น้ำนะครับผม ไม่ออก นี่ไม่รู้ว่าเขาปล่อยน้ำมาอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย อ้าวไม่ขึ้นอีก ติดแต่ละทีก็ทำแบบนี้ครับ ปลาตื่นก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่า ปลาแต่ละตัวนะครับไม่ได้อยู่กับที่อยู่แล้วนะครับ ปูเยอะจริงๆ มันก็น่าจะเป็นปูอีกนะครับ ตรงนู้นนะ อันที่สองริมสุดนะครับ เสียงฟ้าเสียงฝนมาอีกแล้ว เอาเหยื่อเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนเหยื่อ เพราะว่าจะพอแค่นี้แล้ว นั่น ติดลงไปแล้วอันหนึ่งปูแน่นอน ไม่รีบนะครับ นี่ครับ หายไปอันหนึ่งนะครับ น่าจะปูนะครับ นี่จริงๆด้วย ไม่เปลี่ยนเหยื่อ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะขึ้นอยู่แล้ว เอาให้มันหมดไปเลย ปูเยอะนะครับปูเยอะ นี่น่าจะเป็นปลา เห็นไหมครับ อืม ไม่อยู่ครับ ปลา ไม่เอาไม่ อาจจะเป็นปลากดนะครับพี่ เพราะว่าดูจากการ ตอดแล้วนะครับ ครับ ได้ปลานะครับปลา เป็นปลาขยง โคนะครับ ครับไซส์งามๆนะครับผม ไม่ใช่ปลาขยงน่าจะเป็นปลากดนะครับ ปลากดมากกว่านี่ครับอีกตัวนึง เป็นปูหรือปลา เฮ้ยปลาปลาปลาแน่นอน โอ้โหปู ครับ น่าจะเป็นปูนะครับ ครับ ได้ปลากดนะครับตัวนึง อ่าเหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็จะแกะยังไงเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์ด้วย นะครับ น่ากลัวนะครับปลาพวกนี้ ครับ ปลากดนะครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม น่าจะไม่ใช่ปลากดปลาขยง น่าจะเป็นปลากดนะครับ เดี๋ยวเหยื่อเดิมนะครับ ปูจะเยอะนะครับนั่นปูก็ น่าจะแซะเหยื่อแล้วครับนะ ลุ้นแต้มต่อไปครับ โอเคครับเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนขุดเอาตามสวนนี่ครับสวนก็อยู่นี่ครับ ครับผมจะใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็ไปขุดมาเมื่อกี้นี่ครับ ในสวน นี่หมายเขาหมาย ที่หลังบ้านนะครับที่ในสวนนะครับ ที่ห้วยนะครับลำห้วย ขอนแก่นนะครับ ที่บ้านผมก็เรียกห้วยขอนแก่นนะครับที่นี้ โอเคครับก็แต้มที่สองยังไม่มานะครับ ลงเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับไว้ เจ็ดคันนะครับ นี่ครับ นี่ ลุ้นลุ้นลุ้นแต้มที่สองครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปูนะครับเนี่ย ปูเยอะครับ เหยื่อยังเหลือ เดี๋ยวเบ็ดคันนี้ต้องไปทำใหม่นะครับ ใส่เหยื่อยาก จมอยู่แล้วครับนี่ ปูเล่นงานอีกแล้ว นี่ครับ ตัวขึ้นมาเลย จ้ะ ทิ้งไกลๆมันกวนอยู่นี่แหละ ต่อ เหยื่อเหลืออยู่อีกแค่ชิ้นเดียวนะครับ เหลือไม่เยอะ ก็ ใช้หมดไป มาอีกแล้วครับปู ปูหรือปลา ปลาหรือปู ปูอีกแล้ว นี่ครับ ก็ไปอีก ไปไกลก่อน ปูเยอะครับ อีกแล้วครับ อันนี้ ปูกวนปลาไม่เข้านะครับ นี่น่าจะเป็นปลาครับ เอาอีกสิ ไม่ซ้ำครับ เจอเจ้าปูอีกแล้ว ก็ดูจะติดอะไรไหมครับ เรียบร้อย โอเค เปลี่ยนอีกเหยื่อเดียว เอา อันนี้จมอีก โอ้ย ไม่เจ้า เหยื่อสุดท้ายครับ ก็ ก็สรุปผลงานนะครับ ได้ปลากดนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็มาตก สักประมาณชั่วโมงกว่าๆเอ้า ปลาอะไรเนาะ กินอันนี้นะครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอเคเดี๋ยว จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ก็ได้ตัวเดียว ก็ยังดีนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็จะ อาจจะมีคลิปไปตกปลาหลดนะครับ ตกปลาหลด จะได้ไปลุ้นปลาหลดกันต่อนะครับ สั่งเหยื่อว่าจะไปสั่งเหยื่อเขาพรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย ปลาหรือปู ปูหรือปลา ส่วนมากก็น่าจะเป็นปูนะครับเยอะ จะได้สักแต้มไหม มาลุ้นกันครับ โอ้ยปูอีกแล้วอันนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ อ้าวตรงนี้พลอยหายไปไหนอะ ทุ่นหายนะครับ เจอเจ้าปูอีกแล้ว ติดอะไรไหม เรียบร้อย พอนะครับอันนี้ น่าจะเป็นปลานะครับอันนี้ ปลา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  อืม ไม่ทันครับ ลุ้นครับ น่าจะเป็นปลา ไม่ปลาก็ปูนะครับ เบ็ดคันสุดท้ายครับ เก็บแล้วครับ อาจจะเป็นปูก็ได้ แต่ก็อาจจะเป็นปลาก็ได้ ขอเป็นปลากดเถอะ สรุปลุ้นไม่ขึ้นแล้วครับ ลุ้นครับ สรุปน่าจะเป็นปูนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อนะครับ แบบนี้ปูแล้วครับ